สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับผม รอบ อ่าปกติกับ รอบพิเศษนะครับเข้าเลขเด่นนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี เข้าตัวเจาะนะครับผม ผมก็ยังอ่า ยังให้ เป็นนอยมัดรวมนะครับผม ก็พิจารณากันเป็นแนวทางนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม วันนี้นะครับเลขเด่นนะครับผม สามและสี่นะครับ ฟันสามนะครับผม ตัวเจาะนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สาม เจ็ดนะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก และสี่เจ็ดนะครับ เลขสามตัวนะครับผมสามสี่ศูนย์ สามสี่หนึ่งนะครับ และสามสี่เจ็ดนะครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงนี้ก็สูตรหลุดนะครับผม ก็พิจารณา เป็นแนวทางกันนะครับผม เด่นห้าและสามนะครับ ฟันห้านะครับผม ตัวเจาะนะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด สามสอง สามสี่ สามเจ็ด และสามแปดนะครับผม เลขสามตัวนะครับห้าสามสอง ห้าสามสี่ และ ห้าสามเจ็ดนะครับ ขอพิจารณากันดูนะครับผมสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ